เอาละครับ สวัสดีครับทุกๆคนอยู่กับผมกู้ Coolerist และนี่คือรายการข่าวประจำวันที่ 3 ธันวาคม 2566 ครับ เราทราบกันไปแล้วนะครับว่างาน The Game Awards 2013 เนี่ยจะจัดขึ้นในเช้าวันที่ 8 ธันวาคมตามเวลาประเทศไทย ซึ่งผมจะจัด Watch Party ดูสดพร้อมกันด้วยนะครับ ถ้าใครสะดวกก็เรียนเชิญมาดูด้วยกันได้นะข่าวล่าสุดเกี่ยวกับงานนี้ก็คือ Sega ครับค่ายเกมจากประเทศญี่ปุ่น มีการส่งจดหมายให้กับ Content Creator ที่เป็น partner ของพวกเขา เป็นข้อความสั้นๆว่า New Era New Energy หรือถ้าจะแปลเป็นไทยก็ประมาณยุคใหม่ พลังใหม่ แล้วก็อย่าลืมมาชมงาน The Game Awards 7 ธันวาคมนี้ อันนี้คือตามเวลาต่างประเทศนะครับ ก็จะเป็นการ์ดที่มีข้อมูลสั้นๆ เท่านั้นเอง ทรงแบบนี้ก็หมายความว่า Sega เนี่ยน่าจะมีการเตรียมเปิดตัวอะไรสักอย่างภายในงานครับ เรารู้ว่าเร็วๆนี้เนี่ยพวกเขาดันซีรีส์ Persona แล้วก็ Yakuza มากเป็นพิเศษ มีเกมออกต่อเนื่องกันหลายๆเกมนะครับ แล้วก็แม้แต่ Sonic เองเนี่ยซึ่งเป็นตัวละครเรือธงของค่ายก็เพิ่งจะมีการวางจำหน่ายไป มันก็อาจจะทำให้เราพอจะเดาๆว่าจะตัดอะไรออกไปได้ แล้วก็จะเหลืออะไรเอาไว้เล่นบ้าง แต่เอาจริงๆแล้ว Choice มันก็ไม่ง่ายครับ เพราะว่า Sega เนี่ยถือว่าเป็นค่ายที่มีประวัติศาสตร์ยาวนาน แล้วก็มี IP ในมือเยอะมากๆ สามารถหยิบยกอะไรมาปัดฝุ่น รีเมคทำใหม่ชุบชีวิตได้หมด ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะมีอะไรมาเซอร์ไพรส์เราอีก ก็คงจะต้องรอติดตามชมกันภายในงาน The Game Awards นั่นแหละครับสำหรับทางด้าน Sega เนี่ยต้องรองาน The Game Awards นะฮะแต่ว่า Rockstar บอกเลยว่าเด็กๆหลบไปรุ่นใหญ่จะเดินครับ เพราะว่า GTA 6 เดินหน้ากำหนดวันประกาศ trailer ตัวแรกแบบไม่สนใจใคร 3 ทุ่มวันที่ 5 ธันวาคมนี้ตามเวลาประเทศไทย คือตัดหน้า The Game Awards ไปเลยนะ ไม่มีใครรู้รายละเอียดว่า trailer ตัวนี้จะมีความยาวขนาดไหน หรือว่าจะโชว์อะไรบ้าง เราก็คงต้องมารอติดตามกันณวันแล้วก็เวลาดังกล่าวครับ ประเด็นต่อมาในวันที่ 5 ธันวาคมนี้อีกเช่นกันจะเป็นวันวางจำหน่าย Cyberpunk 2077 Ultimate Edition โดยในเวอร์ชันนี้จะเป็นการมัดรวมเอาตัวเกมหลักกับ Expansion Phantom Liberty เข้าไว้ด้วยกัน อีกทั้งยังมีการใส่เนื้อหาอัปเดตคอนเทนต์ใหม่ๆ ลงไปในเกม ซึ่งใช้ชื่อว่าอัปเดต 2.1 ด้วย ก็ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่ของทาง CD Projekt Red ครับ จนต้องมีการ live stream นะเพื่อเปิดเผยข้อมูลแล้วก็โปรโมตตัวเกมชุดนี้โดยเนื้อหาที่มีการเพิ่มเติมขึ้นมา แล้วก็ถูกนำมาเป็นไฮไลท์ใน live stream ครั้งนั้นเนี่ย ก็คือระบบเครือข่ายรถไฟใต้ดินที่มีชื่อว่า NCART ครับ ย่อมาจาก Night City Area Rapid Transit ให้ผู้เล่นสามารถใช้เดินทางไปยังพื้นที่ต่างๆ ได้ถึง 5 สาย 19 สถานี โดยจะนั่งกินลมชมเมืองไปเรื่อยๆ หรือจะใช้เป็นจุด Fast Travel ก็ได้ เพื่อเพิ่มประสบการณ์ความสมจริงในการท่องเมือง Night City มากขึ้น ฟีเจอร์นี้อาจจะเป็นจุดที่แฟนๆ สนใจกันมากครับ เพราะว่าพวกเขาเรียกร้องให้มีการใส่รถไฟเข้ามาในเกมกันเยอะ เนื่องจากใน trailer ตัวแรกที่มีการเปิดตัวของ Cyberpunk เนี่ยเคยมีเหตุการณ์เกิดขึ้นบนขบวนรถไฟครับ แต่พอเกมเต็มวางจำหน่ายเนี่ยดันไม่มีซะงั้น ซึ่งทีมงานก็บอกว่าเรื่องนี้เนี่ยไม่ได้อยู่ในแผนการพัฒนาตัวเกมมันนานมากครับ แต่สุดท้ายก็คิดว่ามันถึงเวลาแล้วที่จะต้องใส่มาพร้อมกับชุด Ultimate Edition นั่นเอง อุปกรณ์ชิ้นต่อไปที่จะมีการพูดถึงว่าถูกใส่เข้ามาในเกมก็คือ Radio Port ครับ ซึ่งก็จะเรียกง่ายๆว่าพวกวิทยุเคลื่อนที่นั่นแหละฮะที่จะติดตัวคุณไปตลอดเวลาไม่ว่าจะขึ้นยานพาหนะ หรือว่าลงเดินตามถนนทำให้ผู้เล่นสามารถฟังเพลงโปรดภายในเกมได้ตลอดเวลาอย่างไม่มีการสะดุด และไม่ต้องกังวลไปครับ หากคุณดำเนินเนื้อเรื่องไปจนถึง mission หรือว่าจังหวะที่สำคัญ ตัวเกมจะเบาเสียงเพลงลงให้อัตโนมัติ เพื่อให้คุณเสพอรรถรสของเสียงที่ถูกกำหนดไว้ในจังหวะต่างๆ เหล่านั้นที่ดีกว่า นอกจากนี้ Ultimate Edition นะครับยังมีการปรับสมดุล Boss Fight ด้วย เรื่องนี้ทีมงานไม่ได้ลงรายละเอียดว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงตรงจุดไหน แต่ตัวบอสที่มีการพูดถึงก็คือ Adam Smasher นะครับ แล้วก็คิดว่าน่าจะมีเซอร์ไพรส์รอผู้เล่นกันอยู่ มีการเพิ่ม challenge แข่งรถที่จะปลดล็อกยานพาหนะชนิดใหม่ๆ และได้รับส่วนลดจากร้านค้าภายในเกม ในการซื้อชิ้นส่วนเพื่อมาแต่งรถด้วย โดยรวมๆถือว่าเป็นข่าวดีของทั้งคนที่เป็นเจ้าของ Cyberpunk หน้าเก่าแล้วก็หน้าใหม่ครับ เจ้าของเดิมก็ต้องถือว่าเกมได้รับการดูแลอัปเดตแปรสภาพไปจนสมบูรณ์แล้ว ส่วนผู้เล่นใหม่เนี่ยก็ถือว่าซื้อตอนนี้คุ้มค่าแน่นอนสำหรับรายละเอียดของเจ้าตัว Ultimate Edition แบบครบจบ 100%จริงๆเนี่ยยังไม่มีการเปิดเผยออกมา แต่คิดว่าน่าจะมีภายในวัน 2 วันนี้แหละครับ ใครยังไม่ได้เป็นเจ้าของเกมนี้ก็ไปจัดกันได้นะครับ ประเด็นข่าวต่อไปครับ Capcom ได้ออกมายืนยันอย่างเป็นทางการแล้วครับว่าโครงการการรีเมค Resident Evil เนี่ยจะไม่สิ้นสุดอยู่เพียงเท่านี้ครับ หลังจากที่พวกเขาวางจำหน่ายเกมภาครีเมคและได้รับคำชมอย่างกว้างขวาง แถมยอดขายก็ดีมากด้วยอย่างภาค 2 3 แล้วก็ 4 ซึ่งข้อมูลนี้เนี่ยมาจากคุณยาสุฮิโร่อันโปะนะครับซึ่งเป็นผู้กำกับของเกมรีเมคภาค 4 นี่แหละ ได้ให้สัมภาษณ์ไว้ในงานประกาศรางวัลเกมที่ประเทศญี่ปุ่น และเหมือนทาง IGN เนี่ยจะแปลมาครับ ซึ่งก็มีใจความว่าเราได้วางจำหน่ายเกมรีเมคที่ยอดเยี่ยมออกมา 3 ภาค ซึ่งมันได้รับการตอบรับที่ดีมาก เพราะมันทำให้ผู้เล่นหน้าใหม่ได้สัมผัสกับเกมเหล่านี้เป็นครั้งแรก มันเป็นสิ่งที่ผมดีใจที่ได้ทำในฐานะคนที่ชอบเกมเก่าๆเหล่านี้ และเราต้องการจะทำต่อไป ส่วนเกมต่อไปที่เราจะรีเมคจะเป็นภาคไหน ขอเก็บไว้ประกาศในคราวหน้าครับ เราขอขอบคุณแฟนๆ ที่ช่วยกันส่งเสียงออกมา มันทำให้ทีมพัฒนาทำงานได้โดยคำนึงถึงความเห็นของผู้เล่นเสมอ เช่นว่าถ้าสิ่งนี้มันทำให้ผู้เล่นรู้สึกอย่างนี้ เราจะปรับให้มันได้ผลแบบอื่นอย่างไรดีนะ ซึ่งนั่นน่าจะเป็นเหตุผลที่ทำให้คนชอบเกมรีเมคของเรากันมากสำหรับประเด็นนี้เนี่ยผมเคยทำนายเอาไว้เมื่อนานมาแล้วครับว่าผมค่อนข้างจะเชื่อเป็นอย่างยิ่งว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย Capcom น่าจะรีเมค Resident Evil ทั้งซีรีส์ตั้งแต่ต้นจนจบ ซึ่งเมื่อจับสัญญาณจากข่าวนี้แล้วก็ดูน่าจะไม่ใช่เรื่องเกินเลยแล้วล่ะครับ ยอดขายของเกมรีเมคทั้ง 3 ภาคเนี่ยตอนนี้ภาค 2 อยู่ที่ 13.1 ล้านชุด ภาค 3 อยู่ที่ 8 ล้านชุด แล้วก็ภาค 4 อยู่ที่ 5 ล้านชุดตามลำดับ เพราะฉะนั้นเตรียมใจกันไว้ได้เลยครับ ได้เล่นกันไปอีกยาวๆแน่นอน จนกว่ายอดขายจะไม่กระเตื้องนั่นแหละ ประเด็นข่าวต่อไปครับ โปรดิวเซอร์ของเกม Elden Ring ครับ คุณยาสุฮิโร่ คิตาโอะได้ให้สัมภาษณ์ผ่านสื่อในประเทศญี่ปุ่นที่มีชื่อว่า Game Watch ครับว่าแม้ว่า DLC ของ Elden Ring ที่ชื่อ Shadow of the Erdtree เนี่ยกำลังอยู่ระหว่างการพัฒนา แล้วก็คืบหน้าไปได้ด้วยดี แต่แฟนๆ ก็อย่าเพิ่งรอครับ เพราะว่ามันจะยังไม่ออกมาเร็วๆนี้ โดยเขาให้สัมภาษณ์ว่าเจ้า DLC ตัวนี้เนี่ยมันใช้เวลาในการสร้างมาสักระยะหนึ่งแล้ว และทุกอย่างก็ราบรื่นดี แต่ก็เหมือนกับ Bloodborne ครับ มันจะมีการต่อสู้ใหม่ๆ แล้วก็มีตัวละครใหม่ๆด้วย อันนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นความไม่ชัดเจนระหว่างการพูด หรือว่ามันมีปัญหาด้านการแปลหรือว่ายังไงนะฮะ ถึงมีการกล่าวถึง Bloodborne ขึ้นมา แต่ตามความเข้าใจของผมเนี่ย ผมคิดว่ามันไม่น่าจะใช่ที่เกมจะใส่ระบบอะไรแบบ Bloodborne เข้ามาหรอกครับ แต่น่าจะหมายถึงทีมงานใส่ระบบการต่อสู้แบบใหม่เข้าไปมากกว่า รวมไปถึงมีการเพิ่มตัวละคร NPC ซึ่งมันก็คงจะไม่พ้นการเพิ่ม questline แล้วก็เนื้อเรื่องที่จะมากขึ้นตามไปด้วยเป็นลำดับ เพราะฉะนั้นนั่นหมายความว่า DLC ตัวนี้เนี่ยมันก็จะสเกลใหญ่มากๆ จนเป็นสาเหตุให้เราต้องรอกันนานแบบนี้นะครับ ส่วนเรื่องเงื่อนเวลาที่บอกว่าน่าจะไม่ได้วางจำหน่ายเร็วๆนี้เนี่ย ผมตีความว่าอย่างเร็วที่สุดที่เราจะได้เห็น Shadow of the Erdtree น่าจะเป็นปลายปีหน้าครับ แล้วก็ก่อนที่จะจากกันไปนะ เมื่อคืนที่ผ่านมาเพิ่งจะมีการปล่อยตัวอย่าง House of the Dragon Season 2 ตัวแรกออกมาแบบสดๆ ร้อนๆ เลย พร้อมกำหนดการฉายเป็นช่วงฤดูร้อนปีหน้า ซึ่งก็คือตั้งแต่ช่วงเดือนมิถุนายนจนถึงสิงหาคม ในระหว่างนั้นเราถึงจะได้ชมซีซั่นใหม่กัน ใครรอรีวิว รอการ reaction หรือว่ารอวิเคราะห์ ก็เตรียมตัวไว้ได้เลยครับ น่าจะมีให้รับชมกันเร็วๆนี้ วันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามและพบกันใหม่คราวหน้าก่อนจะจากกันไปอย่าลืมหาเกมอินดี้มาเล่นกันด้วยสำหรับวันนี้สวัสดีครับ